เอาล่ะ สวัสดี วันนี้เราก็จะมาหาแบบ นี่ ยากที่สุด โอเคนะจ๊ะ เริ่มหากันเลยจ้า โอเคนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มหากันเลย มีทั้งหมด 35 อัน ว้าว เดี๋ยวตอนนี้คือเราต้องไปหาก่อนนะ ที่แรก ให้วาร์ปมาตรงบ้านที่ 13 นะ บ้านหลังที่ 13 นั่นแหละนะ เราเดินมาตรงคำว่า มีดนำ <laughs> มีดดำชุมนุนโอ๊ยมีดดำชุมชนนะ แล้วก็ด้านข้างหลังเราก็จะเจอ candy อันที่หนึ่ง อันที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะจ๊ะ อันที่หนึ่ง เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูอันที่สองกันเลย ไป เดี๋ยวไปหาแป๊บนะ ขอหาแป๊บนะ ขอหาแป๊บ นะ อันที่สองนะ จะอยู่ตรง ที่โค้งๆสีขาวน่ะ นั่นน่ะ เห็นเปล่า นั่นน่ะ ไอ้ที่โค้งสีขาวนั่นแหละ นั่นแหละ มันมี candy อยู่ ไปไวๆเลย คลิปจะได้ไม่นานเกินไป ไป ไป คือจะบอกว่า ไอ้ candy เนี่ย มันหายากมาก ก็ให้เราขึ้นมาทางนี้นะอ่ะจึ๊บอ่ะจึ๊บอ่ะจึ๊บขึ้นมา อ่ะขึ้นมานิดนึง อ่ะขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา แล้วคราวนี้ พอเราถึงยอดแล้วใช่ไหมเราก็จะเห็น candy หรือว่าใครเนี่ยจะมาทางฝั่งนี้ก็ไม่ผิดนะ ก็ไม่ผิด ก็เก็บได้เหมือนกันแหละนะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่สามกันเลย โอเค ชิ้นที่สามนะ ชิ้นที่สามนะ ชิ้นที่สาม อยู่ไหน ลืม ชิ้นที่สามนะจะอยู่ที่สถานีตำรวจ ชิ้นที่สาม โอ้ my god คือให้เราเข้ามาในห้อง นักโทษ เข้ามาอย่างนั้นแล้วก็ปีนขึ้นไปบนเตียงอย่างนั้น มันก็จะมี ช่องอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะให้เรากระโดดขึ้นไป ก็จะกระโดดยากหน่อยนะสำหรับบางคน อันนี้แบบถ้าใครแบบ เห็นว่ามันมืดก็สามารถ เอาไฟฉายออกมาได้ ไฟฉายออกมาได้นะ แล้วคราวนี้ก็นั้นริมริมไปริมริมไป แล้วมันก็จะเข้าไปเองนะนี่ แล้วเราก็เข้าไปนะ แล้วเราก็จะเจอนี้ แล้วหลังล็อกเกอร์เนี่ยมันก็จะมีแบบคีย์การ์ดสีน้ำเงินอยู่ ไหนนั้นอยู่ไหน เดี๋ยวต้องเก็บก่อนนะ ต้องเก็บก่อน ก็ย่อเป็นตัวเล็กนะ ย่อเป็นตัวเล็ก อ่ะพอย่อแล้วเราก็จะเก็บได้ นี่เห็นไหม อ่ะตอนนี้เข้ามาในตู้เลย อ่ะแล้วเราก็ออกไปนะ คราวนี้ เราเนี่ย ก็จะต้อง ไปที่กระท่อมอ่ะกระท่อมตรงนั้นน่ะ กระท่อมที่มันมีแผงโซลาร์เซลล์อ่ะทุกคน ไปก็คือเราผ่าน daycare ไปนะแล้วก็ผ่านโรงเรียนไปแล้วก็ผ่านที่เล่นสเก็ตบอร์ดมา หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาตรง กระต๊อบอะ กระต๊อบตรงทะเลอะที่มันมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่อะทุกคน คราวนี้ไปตรงนี้แหละ ต้องมีคีย์การ์ดด้วยนะถ้าใครไม่มีคีย์การ์ดก็คือแบบ เอาไม่ได้นะคือเข้าห้องไปเลย นี่เดี๋ยวจะให้ดู นี่ เข้าไม่ได้ถ้าไม่มีคีย์การ์ดแต่พอมีคีย์การ์ดปุ๊บประตูเปิด แอะไม่มีไม่มีนี่อยู่นี่นะ เก็บไป โอเคแล้วเวลาออกก็ใช้คีย์การ์ดเหมือนเดิม นะ เดี๋ยวเราไปดูที่ที่สี่กันเลยดีกว่านะ ที่ที่สี่เนี่ย ที่ที่สี่ ที่ที่สี่ <coughs> ที่ที่สี่ ก็จะอยู่ตรง ที่เราเนี่ยไปเรียก candy ง่ายๆก็คือตรงจุดเกิดเลยนะ ตรงจุดเกิดเอาไปเลยจ้าไปตรงจุดเกิดเลยจ้า เราไปแบบ speedrun นะ โอเคตอนนี้คือเราไปแบบ speedrun มากๆเลยปู้เอา ไปขึ้นหลังคาโอ้ยประตู อ่ะแบบโอ้ กว่าจะถึงคิดว่า reset ตัวแล้วก็มาดีกว่านะนี่ มาตรงนี้ นะที่เลือกอะไรนั้นเนี่ย เราก็หันมาดูข้างหลังเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรนั่นแหละ อ่ะแล้วเราก็โดดเก็บไปนะ โอเคเรียบร้อยนะเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ย ชิ้นที่5เนี่ยเมื่อกี้เราไปหาตรง วงกบสีขาวตรงนั้นแล้วใช่ไหมคราวนี้มันจะมีอีกด้านหนึ่ง อ่ะมันจะมีอีกด้านหนึ่ง มันจะมีอีกด้านหนึ่งเนี่ย ด้านเนี้ยมันจะมีอีกลูกหนึ่งคน มันจะมี ขนมข้าวโพดอีกอันหนึ่งอ่ะ มันจะมีขนมข้าวโพดอีกอันหนึ่ง ขึ้นมา อ่ะ เก็บไป มันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะ นั่น เห็นแล้ว เมื่อกี้เราเจอตรงนู้นใช่ไหมคราวนี้ฝั่งนี้ก็มีนะ เก็บยังอีก เก็บเรียบร้อย คราวนี้เนี่ยชิ้นที่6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 ใช่ไหม จะอยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ตรงไหน ที่ที่6เนี่ยจะอยู่ตรงทะเลนะ จะอยู่ตรงทะเล เอาไปทะเลไปเลยเอาวาร์ปไปเลยดีกว่า วาร์ปไปเลยจ้า จะได้ไวๆ อ่ะ ให้เราแวะมาตรงทะเลแล้วคราวนี้ให้เรามาตรงเรือชิ้นที่6จะอยู่ที่เรือนะ ตอนนี้ก็มาตรงที่ลับตรงเนี้ยทุกคนเนี่ย ให้ลงมาตรงร่องเนี่ย เราก็จะเจอกับ candy เราก็จะเจอกับ candy นะทุกคนนะ ถ้าใครไม่รู้ก็อยู่ตรงเรือตรงทะเลนะ มันอัปเดตก็นานแล้วแหละให้ลงมาตรงนี้นะมันจะมีที่ลับอยู่ นะมันจะมีที่ลับอยู่นะทุกคน นะ ขอว่ายน้ำเล่นแป๊บนะ ขอว่ายน้ำเล่นก่อนนะ ว่ายน้ำเล่นก่อน ว่ายน้ำเล่นไปว่ายน้ำเล่นไป อ่ะ ชิ้นที่7นะ จะอยู่ตรง จุดเกิดอีกแล้ว นะ ไปตรงจุดเกิดไป โอเค เราไปอย่าง speedrun นะ คือแบบ อยู่ตรงจุดเกิดแล้วไม่รู้เหมือนกันทำไมไม่หาเป็นจุดๆไปนะ โอ้โห ห่างไกล ห่างไกลกันเลยทีเดียวเชียว โอเคมาตรงจุดเกิด มันจะอยู่ใน สถานีรถไฟนะมันจะอยู่ใต้น้ำพุนะให้เราเข้ามาในสถานีรถไฟก่อนนะให้เราเข้ามาในสถานีรถไฟก่อน นะแล้วก็ให้เราเนี่ย มากดตรงนี้นะ กดลงไปตรงรูปตึกอะแล้วเราก็จะเข้าได้ พอเราเข้าได้เนี่ยมันก็จะมี candy อยู่ชิ้นหนึ่ง เก็บไปนะ เก็บไปนะ คราวนี้เนี่ย ชิ้นที่ อะไร ชิ้นที่8ก็จะอยู่ตรงสนามบิน เอาไปเร็วสนามบิน สนามบิน สนามบินจ้า คราวนี้ให้เราไปตรงสนามบินนะ เราไปตรงสนามบิน ไปตรงสนามบินเลยจ้า พอเรามาตรงสนามบินแล้ว ก็ให้มาตรงเครื่องบินนะ หลังจากนั้นเนี่ย ก็มาอยู่ตรงได้ตรงเครื่องบินนะ นี่ แล้วเราก็จะเจอ candy ชิ้น8กระโดดเก็บเอานะทุกคน อยู่ตรงใกล้ๆล้อเลยนะ อยู่ตรงใกล้ๆล้อเลยนะ โอเค ทีเนี้ย แล้วก็แวะไปตรงทะเลนะ แวะไปตรงทะเลอีกนะ คราวนี้มันจะมีอยู่ตรงบ่อ น้ำพุ ไม่ใช่บ่อน้ำพุสิ มันจะอยู่ใน อ่างของน้ำตกนะ นี่แล้วมันก็จะมี candy นั่นเห็นอยู่ นะ แล้วก็วิ่งลงไปเก็บเลย เก็บยัง เก็บแล้วนะ โอเคนะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะ ชิ้นต่อไปอะ นาลีนแคมป์ ใครมาเขียนเอาไว้ไม่รู้ ต่อไปเราก็ไปที่สนามบินกัน ไปเลยสนามบิน ไปจ้าสนามบินรออยู่ ไปกันเลยจ้าสนามบิน สนามบินนี่คือแบบอยู่ไกลจากทะเลมาก คือแบบ ถ้าเราเดินมานี่ โอ้โห ไม่อยากจะคิดว่า มันจะกี่นาที นะ โอเค มาที่ Brookhaven Airport นะ คราวนี้เราก็เข้าไป นะ เข้าไปในเครื่องบินเลย โอ้โห วิ่งแบบไวมาก คราวนี้พอเราเข้ามาในเครื่องบินแล้วเนี่ย มันก็จะเข้ามาในห้อง ปัสสาวะอุจจาระนะ ไอ้เนี่ยมันก็จะมีอยู่ในนี้อยู่ เนี่ย มันก็จะมีอันนึง เนี่ย ตรงเนี้ย แล้วก็กระโดดเก็บไป นี่ อันที่10แล้ว เย้ อันที่10แล้วนะ โอ้ยังมาไม่ถึงครึ่งทางเลยนะเนี่ย โอ้ยยังมาไม่ถึงครึ่งทางเลย โอเคนะ แล้วก็ชิ้นที่11ของเรา ชิ้นที่11ของเราเนี่ยจะอยู่ตรง hotel นะ ใช่ hotel หรือเปล่า ไม่รู้ว่าใช่ hotel หรือเปล่านะ มาตรงที่ มอตอนะ มาตรงที่มอตอ แล้วคันนี้เราต้องมี เตียงนอนนะ กับ บันไดไม่ต้องใช้ก็ได้นะจริงๆอ่ะ โอเค คราวนี้ เราแปะเตียงนอนลงไป แปะให้สูงๆเลยนะ ต้องใช้บันไดด้วยนี่ เอาบันไดมาอยู่ตรงถังขยะสิ ไปอยู่ตรงนั้นทำ ไปอยู่ทำไมตรงนั้นวะ ขึ้นไปอ๋อ เราต้องให้สีขาวนั่นแหละ หมอนอะทะลุเข้าไป เราต้องให้ หมอนสีขาวทะลุเข้าไปนะ ทะลุเข้าไปสิจ๊ะ ทะลุเข้าไปจ้ะ ทะลุเข้าไปสิจ๊ะ ทะลุเข้าไปสิจ๊ะ โอ้โห มันก็จะวางยากหน่อยนะ ทะลุเข้าไปแล้วคราวนี้โดดขึ้นไปโอ้โห ใช้ตัวใหญ่ดีกว่า ตอนนี้คือเราต้องให้ตัวใหญ่มาช่วยนะ มันก็จะขึ้นยากนิดนึง นะไม่นิดแหละยากมากนะ ยากมากโอ้โห บันไดทีหลังให้มันสูงๆหน่อยได้ปะ พอสูงๆหน่อยได้ปะล่ะ โอเคเป็นน่าจะมีการอัปเดตแบบบันไดสูงๆบ้างนะคือมันเก็บยากนะเนี่ย พอมันนอนได้แล้วเราก็กระโดดออกมานะ และนั่นก็จะมี candy อยู่โอ้โหชิ้นที่11นี่ก็คือยากมากชิ้นที่1ถึงชิ้นที่11นี่คือ ยากหมดเนี่ยย้ำนะให้สีขาวหรือหมอนเนี่ย ให้เข้ามาตรงนี้นะ ถ้าไม่เข้ามาก็คือเข้าไม่ได้นะโอเคแล้วเราก็ออกไป ออกสิจ๊ะ ออกจ้า ออกจ้า โอเคออกโอ้โหลงมาในถังขยะเลยเหรอโอ้ย ทำไมโหดร้ายกับเราจัง โอเค เราได้แค่ชิ้นที่11เอง ทำไมเราได้แค่ชิ้นที่11เอง ได้แค่ชิ้นที่11เอง โอเคนะ แล้วชิ้นที่12จะอยู่ตรงนี้ ให้เรามาที่ตรงทะเลนะ มาตรงทะเล มาตรงทะเล ไปกันเลย แล้วก็เนี่ยให้มาลงน้ำตก แล้วตรงเนี้ยมันก็จะมีซอกอยู่ มันก็จะมี candy ยูฮู ได้ candy แหละ คราวเนี้ยมันก็จะอยู่ตรง ภูเขาลูกเดียวกันนี่แหละนะ แต่มันจะหมู่อย่างภูเขานะ นี่นะ ให้เราเข้ามาตรงนี้นะ แล้วมันก็จะมี candy ถ้าเราว่ามันลงจุดบ้านที่29นะ แล้วเนี่ยมันก็ยังไม่หมดอีกนะ คราวนี้ให้เราเดินลงมาอย่างนั้นก็จะมีซอกอยู่เล็กๆตรงนี้ นะ แล้วเข้ามาอย่างนั้นเราก็จะเจอ candy เก็บไป นะ แล้วอันนี้ก็ยังไม่หมดอีกนะ จุดที่29นี่คือมีเยอะมาก นะ โอเคคราวนี้ให้เราเข้ามาตรงนี้ ตรงจุดนี้เนี่ยเราต้องใช้บันไดเสริมจ้ะนะ เราต้องใช้บันไดเสริมด้วย ถ้าเราไม่ใช้บันไดเสริมก็คือขึ้นไปไม่ได้ นะ นี่แล้วเพื่อนเราก็ มาเก็บเอา candy อยู่นะ โอเค แล้วคราวนี้เนี่ย ก็จะมีตรงฟาร์มเนี่ยนะคน คลิปนี้มันอาจจะ ยาวเกิน20นาทีนะ เพราะว่าคือมันเยอะมาก35อันเนี่ย โอเคแล้วเรามาตรงกลางนี่คือ ที่เร่ง ความเร็วแบบ เยอะมากเลยนะ พยายามจะให้คลิปมันไม่เกิน20นาที แต่ก็น่าจะเกินนั่นแหละ ให้มาตรงนี้นะ ตรงหุ่นไลกา แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็จะมี candy อยู่นะ ให้เราเก็บไป หลังจากนั้นเนี่ย ให้เรามาตรงนี้อีก หันจากฟาร์มมานะ หันจากฟาร์มมาอย่างนั้นเนี่ย ทุกคนเห็นซอกนี้ไหม ให้เราเข้าไป ให้เราเข้าไป แล้วก็เดินไปสุดทางเลย เดินไปสุดทางเลย อย่าหยุด เดินไปให้สุด ไม่สุดโลกไม่จำ แล้วหันมาปุ๊บ เราก็จะเจอกับ candy เราได้ candy มาแล้วตอนนี้ เราได้ candy มาแล้วเนี่ย เรา มาตรงนี้อีก มาลงเขาเฮดิสันนะ มาลงเขาเฮดิสัน นั้นให้อ้อมไปหลังภูเขา ให้อ้อมไปหลังภูเขา อ้อมไป อ้อมไป อ้อมไปหลังภูเขาเลย ให้เราอ้อมไปหลังภูเขา คลิปนี้มันก็จะยาวหน่อยนะ <coughs> โอเค นี่พอเรามาหลังภูเขาใช่ไหม อ่ะ นี่ เรามาลงเหลาภูเขานะภูเขาเฮดิสันนะย้ำภูเขาเฮดิสัน โอเคภูเขาเฮดิสัน ดังนั้นเนี่ย นี่แล้วก็จะเจอกับ candy อ่ะเก็บไป ชิ้นที่8แล้ว ต่อไปเนี่ย ให้เราไปตรงทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้า อ่ะเดี๋ยวก่อนไปบ้านที่นี้ก่อน อ่ะให้เรามาบ้านตรงนี้ หลังจากนั้นเนี่ย มันจะมีซอกที่เข้าอยู่นะทุกคน ทุกคนไม่ต้องกลัวผีนะเพราะมันไม่ได้กลัวมันไม่ได้มีผีอะไรแล้วก็เนี่ยพอทุกคนเข้ามาใช่ไหมทุกคนก็เงยดูตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปนะ เอ๊ะถูกทางปะเนี่ย อ่ะพอเราเข้ามาใช่ไหมเราก็งั้นมาตรงนี้ แล้วเราก็ขึ้นไปตรงนี้นะ ขึ้นไป อ่ะแล้วเราก็กระโดด นะตรงนี้มันก็จะขึ้นยากหน่อยนะ ขึ้นยากมากเลยแหละ ไม่หน่อยเลย อ่ะแล้วคันนี้ เราก็เดินมาตรงสีเขียวพอเราขึ้นได้แล้ว ไม่ไป ไม่ไป อ่ะดังนั้นนะเราก็หาดูหน่อยนะ มันจะอยู่ในซอกเขามันก็จะหายากเลยนะ เอ๊ะมาถูกก็ป่ะเนี่ย ต้องขึ้นไปอีกเหรอ เฮ้ยมาถูกก็ป่ะเนี่ย เฮ้ยพี่ว่าพี่มันก็มาถูกแล้วนะ เอ๊ะอยู่ทางนี้ พี่ก็มาถูกแล้วนะ เอ๊ะน่าสงสัย ขึ้นไป ขึ้นไป เฮ้ยมันไม่มี candy อ่ะอ๋อ candy จะอยู่ตรงนี้นะโอเค candy จะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ไป20 นาทีแล้ว มันก็19 อัน โอ้คลิปยาวน่าดูนะ โอเคต่อไปให้เรามาตรงโรงหนังนะทุกคน ให้เราไปตรงโรงหนัง ไปเลยตรงโรงหนัง ให้เราเข้ามาตรงโรงหนังนะ อ่ะแล้วก็มาตรงนี้ อย่างนั้นนะแล้วก็วางเตียง วางเตียงไป ย้ำนะให้สีขาวเข้าไปอย่างนั้นนะกระโดดมาระวังตกนะ โอเคแล้วเราก็วิ่งเข้าไปเก็บเลย อ่ะตกลงหนังยังไม่หมดนะทุกคน ยังมีอีก ยังไม่หมด มีอยู่ตรงร้านแฮปปี้เบอร์เกอร์อีกนะ ทุกคนนะ มีอยู่ตรงร้านแฮปปี้เบอร์เกอร์อีก ยังมีอยู่ตรงร้านแฮปปี้เบอร์เกอร์นะ โอ้ ทำไมขึ้นยากจังเนี่ย โอ้ย โอ้ย ขึ้นยากจัง โอ้ ขึ้นยากจังอะ โอ้โห reset ตัวได้ปะเนี่ย ขอ reset นึง reset มันจะให้กลับไปเริ่มไปหรือเปล่า ตอนนี้คือคลิปปาเข้าไป 22 นาทีแล้ว โอ้ my god ดีไม่ต้องไปหาใหม่ คราวนี้เราก็ไปตรงร้าน Happy Burger เหมือนเดิม นะ ไปตรงร้าน Happy Burger เจอชั้น2นะทุกคนอยู่ตรงโรงหนังเหมือนกัน อ่ะ ให้เราเข้ามาตรงร้าน Happy Burger แล้วเราก็เข้าไปในอะไรเอ่ยที่ทำอาหารนะ แล้วเราก็วางเตียงนอน ย้ำให้สีขาวเข้าไปนะ อ่ะ แล้วเราก็จะอยู่ตรงนี้นะไม่ใช่บันไดด้วยนะ ไม่ใช่บันไดคือเข้าไปไม่ได้นะ โอเคปุ๊บ เก็บ 21 อันแล้ว โอ้โห เรามาครึ่งทางแล้วทุกคน เก็บไป อ่ะแล้วเราก็ออก อ่ะ ตรงนั้นเนี่ย มันก็จะมีอยู่ตรงไหนนะ ให้เราเนี่ยมาตรงนี้ ตรงสะพานตรงนี้เลย คลิปมันก็อาจจะยาวหน่อยนะ โอเค ถ้าเรามาตรงสะพานตรงนี้ ไม่ใช่สะพานสิอุโมงค์ อ่ะ ทุกคนเห็น candy ไหม candy ตรงนั้น ให้เราปีนขึ้นไปเก็บนะ ให้เราปีนขึ้นไปเก็บ อ่ะ ให้ลงมันเราลงมาตรงนี้ก่อน อ่ะ แล้วเราค่อยลงไปเก็บนะ โอเค เก็บ โอเค แล้วให้เรามาตรงด้านนี้นะ คลิปยาวจัง โอเค ให้เรามาตรงนี้ ทุกคนเห็น candy เปล่า นั่น candy ตรงนั้น เก็บไป เก็บ อ่ะ คราวนี้ยังเพิ่งได้แค่23เองอ่ะทุกคน คราวนี้จะอยู่ตรงโรงพยาบาล โรงพยาบาลไปเลย ไปโรงพยาบาล ไปเร็ว ไปเร็วสิ ไปเร็วเร็ว ลุงนี้ใช้รถดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน ถ้าเรามาโรงพยาบาล แล้วคราวนี้ให้เรามาลงห้องซอมบี้นะทุกคน จะมีอยู่ตรงห้องซอมบี้ นะ ให้เราขึ้นมา อ่ะ ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไปเก็บ โอ้โหยังเหลืออีกเยอะเลย เดี๋ยวพี่ว่าพี่ต้องแยกเป็นทำ EP 2แล้วแหละ นะ ต้องแยกทำ EP 2แล้ว โอเค เดี๋ยวเก็บอันนี้แล้วเดี๋ยวแยกไปทำ EP 2นะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย